ความหมายของทางสายกลาง นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายส่วนสุดสองอย่างนี้อันบรรพชิตไม่ควรเสพ ส่วนสุดสองอย่างนั้นเป็นอย่างไร คือการประกอบตนให้พัวพันด้วยกามสุขในกามทั้งหลาย อันเป็นของเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และการประกอบความลำบากแก่ตนเป็นทุกข์ไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ภิกขุทั้งหลายส่วนข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางไม่เข้าไปใกล้ส่วนสุดสองอย่างเหล่านี้ อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้วกระทำให้เกิดจักษุ กระทำให้เกิดญาณย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน ภิกขุทั้งหลายก็ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วกระทำให้เกิดจักษุ กระทำให้เกิดญาณ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานนั้นเป็นอย่างไร คืออริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แหละซึ่งได้แก่ความเห็นชอบความดำริชอบ วาจาชอบการงานชอบ เลี้ยงชีพชอบเพียรชอบระลึกชอบตั้งใจชอบ